วิ่งมาแบบ จะกัดตรงที่ตัวเล็กเนี่ย
It's been 3 days since I've seen you, and I just can't take it, girl, gets worse.
รู้ทางก่อนนะ
I spend all night trying to feel good, trying to forget about you. I can't forget about you. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh, baby, I just gotta.
อู้ลอย
อยู่ไหม
อยู่
อยู่ ลอยเลยเขี้ยวดีนะ ตัวแรกครับ ช่อนป๊อก แต่หาตัวยากมากนะ ตาหลุดเลยครับ นี่เลยนะครับ กบยางล้างคลองละไมนะครับเหยื่อยางตะขอเบอร์2นะตัวแรกมาแล้วที่อ่างลำเชียงไกร นะครับน่าจะโดนชะโดไล่ดูหางนี่ หางขาดหมดเลยนะครับ โอเคครับเก็บภาพ นิ่งครับ
หลายคันเนาะ
ไม่เกี่ยว ต้องบอกเลยครับว่าวันนี้ สู้เบ็ดปักไม่ได้เลย นะ ยอมวันนี้ยอม นะครับในตัวหนึ่งนี่ถือว่า สุดๆแล้ว นะครับ ไอ้ที่บอกว่าสู้ไม่ได้ไม่ใช่เพราะว่าเบ็ดปัก หลายคันนะดู แต่ดูข้างหน้านะดูไกลๆนะ แต่เพราะว่าเขาเดินไม่หยุดไง เขาเดินเดินไปแบบพอเราตีอยู่แล้วเขาก็มาเดินกวนอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้ว่าเราจะตียังไงนะครับ ผมก็เลย บอกเลยว่าวันนี้ยอม ปลามีนะครับปลาไล่ปลากัดนะแต่ว่า พอปลามันกำลังจะกัดเราเขาก็เดินมาเช็คเบ็ดอย่างเงี้ย เดินมาเสียบเหยื่อต่อเงี้ยมันก็เลยแบบ ไม่รู้ว่าจะตียังไง ก็ไม่ว่ากันนะครับสำหรับการหาอยู่หากิน นะครับ แต่ว่า วิธีใครวิธีมัน จะยอมครับวันนี้ยอมเลยว่า สู้ไม่ได้จริง ลำเชียงไกรเบ็ดปักเยอะมาก ปลามีนะปลามี ปลากัดด้วย แต่พอ เนี่ยเราตีอยู่เงี้ยแล้วเขาก็เดินมาไง มันก็เลยแบบ ยอมครับ ไปเดี๋ยว ฝืนตีต่อตีไปเรื่อยๆครับกว่าจะเข้า เผื่อจะได้อีกสักคลิป อีกสักตัว ตีผ่าวงเลย เคยตีผ่ากลางป่าเลย ใครดู จะมีตัวกัดไหม ติดสะบอ เงียบปัด
บีขึ้นต้นไม้ก่อน
โอ้ยขึ้นต้นไม้ก่อน มีไล่กัดอยู่นะครับ เดี๋ยวถ้ามันกัดอีกเดี๋ยวลองซูมกล้องเข้าไปเลย ตรงนู้นมีตัวหนึ่งเดี๋ยวลองตีตัวนู้นก่อน ตรงนี้น่าจะตื่น เนี่ยที่ได้ยินทั้งหมดนั่นคือปลาช่อน ปลาช่อนนะครับ แต่มันไม่กัดไง ลองตีไป พี่ฟิล์มซูมเลยลูก เดี๋ยวลองย้ำ จุดนี้สัก 3-4 ไม้นะครับ จะดูไหม ยอม มันกัดยังไงของมันวะ แบบว่าส่งแบบเนียนๆเลยนะเนี่ย กัดไม่โดน เอาไหม เอ้า อุ้ยเบรกโอน ตามออกมากัดเลยอะ ฟิล์มถอยพี่ ไม่เชื่อเลย อะไร น้าอย่าเพิ่งเดินมาเดินนะเด้อ ปลากำลังไล่กัดผม จะเอาให้ได้ตัวนี้ ย่ำหยุดหลายสิบนาทีแหละ น้าเสียบตรงไหนไว้ดึง อ้อมมานี่ได้ไหมล่ะ อ๋อ
เหยียบบนดินนั่นแหละ
ฟิล์ม
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
มาแล้วเว้ยตัวที่สอง เน้นๆใส่พอคือ จากที่ สู้เบ็ดปักไม่ไหวนะครับ ก็มาแล้วครับ
อุ้ยหัว
โอ้ sorry ตัวที่สองครับ กบยางล้างคลองละมุนนะครับเหยื่อยางตะขอเบอร์หนึ่งตัวนี้ นะ ไซส์ใช้ได้เลยนะครับสำหรับ ปลาอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรที่หายากมากๆตอนนี้นะครับ ใครไม่รู้หมายนี่คือจบเลยนะครับผมก็มาสุ่มๆนะ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวดูใกล้ๆนะครับนี่เลย นะครับ กบยางล้างคลองครับ ละไมนะ เฮ้ยละมุน <laughs> ละมุนนะละมุนเจ้าของเหยื่อ <laughs> ลืมเหยื่อละมุนนะครับเหยื่อยางตะขอเบอร์หนึ่งนะครับ ใช้ได้เลยดูหมายครับ นะ ก็หมายสาธารณะกันนะครับก็ใครๆเขาก็เข้ามาตีนี่แหละ นะแต่ผมมาตอนเย็นกันเพิ่งเลิกงานนะครับสองตัวแล้ว เก็บกะเพราแล้วด้วยไหนดูกะเพราหน่อย นี่เตรียมมาไปผัดกะเพราเต็มที่ นะจะไม่ได้ปลาเลย <laughs> โอเคครับผมได้เก็บภาพนิ่งครับ